หมอเฮ็ดจั่งใดหมอ เราคิดฮอดเขาว่ะ เฮ้ย เราก็หนักใจอยู่ล่ะหมอเอ้ย สิให้เราเฮ็ดจั่งใด เราก็คิดนำโตอยู่ คันโตคิดนำเขามีทางเดียวนั่นล่ะ โตก็ไปหาเขาติล่ะ เออ คันโตบ่ไปหาเขา โตก็คิดนำเขาอยู่แบบนี้ล่ะ เออ กินเหล้าอยู่นี่ล่ะกับเรา เราช่วยได้ส่ำนี้ล่ะหมอ เอ้อ สิเฮ็ดจั่งใดล่ะหมอ ในเมื่อมันเหตุการณ์แบบนี้ เราก็คิดฮอดเขา แต่เราไปหาเขาบ่ได้ มีทางเดียวก็คือ
เอาเอาก็เท่านั้นล่ะหมอ
ยกเหล้า
เอานี่จวดจวด
ทำใจ มันบ่ตายก็หาใหม่ได้คือเก่าล่ะ แค่ผู้หญิงคนเดียว
มาส่งเจ้าไว้ส่ำนี้ล่ะ ปลายฟ้า